วันนี้นะคะเราอยู่กับมิกเซอร์ที่ใครหลายคนต้องเคยได้ยินแน่นอนนะคะมิกเซอร์ AVANTIS จากค่าย Allen and Heath ค่ะ เย้ สำหรับซีรีส์การต่อปรีไมค์ Midas XL สี่สิบแปด เราต่อกันมาหลายรุ่นมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Midas เอ็ม สามสิบสอง อาร์ หรือว่า Mackie ดี แอล สามสิบสอง เอส แต่วันนี้นะคะเราอยู่กับ Mixer AVANTIS แบรนด์นี้นะคะ ใครหลายคนอาจจะต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเกริ่นก่อนว่าเป็นแบรนด์ที่มาจากประเทศอังกฤษออกมาหลายรุ่นมาก ซึ่งรุ่น AVANTIS เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นรองท็อปของ Allen and Heath เลย รุ่นพี่ของเขาก็คือ D-Light Series นั่นเอง เราจะมารู้จัก AVANTIS กับ ปรีไมค์ Midas XL สี่สิบแปด มากขึ้น ผ่านแขกรับเชิญพิเศษคนนี้นะคะ ก็คือพี่เบสแห่ง เอ ที ค่ะ พี่เบสพูดถึง AVANTIS กับปรีไมค์ Midas XL สี่สิบแปด หน่อยค่ะ
AVANTIS เนี่ยก็เป็น mix ของทาง Allen and Heath เนาะ character เสียงของ AVANTIS ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละว่าเขาจะเป็นสายหวานต่างขั้วกับ Midas นิดนึง Midas นี่เขาจะเป็นสายหนา วันนี้เราจะเอามาผสมกันระหว่าง
อ่า
สอง ค่ายก็คือหวานด้วยหนาด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกับไมค์สดๆกันเลย
ค่ะ
ลองทดลองกันเลยดีกว่า
เรามาทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ
ทุกคนหยิบหูฟังขึ้นมา แล้วก็ใส่หูฟังไปพร้อมๆกันนะครับอ้าวหนึ่งสองสามใส่
ค่ะ
อันนี้นะครับเป็นเสียงพูดของผมนะครับที่ไม่ได้ผ่านปรีไมค์ เอ็กซ์ แอล สี่สิบแปด นะ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ได้ อี คิว อะไร เป็นเสียงของ Shure Beta ห้าสิบแปด เอ สดๆเลยไม่ได้อี
ค่ะ อ่า
คิว เดี๋ยวเราไปฟังเสียงที่ผ่านปรีไมค์ Midas XL สี่สิบแปด บ้าง อันนี้เป็นเสียงที่ผ่านปรีไมค์ Midas XL สี่สิบแปด ผมพยายามที่จะให้เลเวลมันใกล้ๆกันแล้วนะ เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบความแตกต่างให้ฟังแบบชัดๆ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะทุกท่านว่ายังไงกันบ้างครับ ว่าเสียง สองตัวนี้มันแตกต่างกันยังไง คอมเมนต์มาได้นะครับว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันอ่ะเดี๋ยวผมลองสลับกลับไปอ่ะอันนี้เป็นเสียงต่อตรงเข้า AVANTIS นะครับโดยใช้ปรีไมค์ข้างในตัวเขาอ่ะเดี๋ยวกลับไปที่ เอ็กซ์ แอล สี่สิบแปด อีกอ่ะอันนี้เป็นเสียงที่ผ่าน เอ็กซ์ แอล สี่สิบแปด ครับผม
นี่ขนาดฟังแค่เสียงไมโครโฟนที่พูดกัน
ครับ
สดๆ ใช่ไหมคะ